สิ่งหนึ่งที่สร้างความสนุกให้กับซีรีส์ที่มาแรงแซงทุกเรื่องจนชิงตำแหน่งมินิซีรีส์ที่มีผู้ชมดูมากที่สุดในปีนี้อย่าง Reborn Rich ซีรีส์จาก Viu ที่บอกเล่าเรื่องราวของยุนฮยอนอู รับบทโดยซงจุงกิ พนักงานที่ทำงานรับใช้บริษัทซุนยังแบบถวายหัว แต่กลับโดนสั่งฆ่า ทว่าเขาได้ย้อนเวลามาเกิดใหม่ในร่างของจินโดจุน หลานชายคนเล็กของตระกูลจินเจ้าของซุนยัง ที่ทำให้ผู้ชมต้องมาลุ้นกันว่า เขาจะเปลี่ยนโชคชะตาของโดจุนและตัวเองได้อย่างไรนอกจากการแสดงที่ยอดเยี่ยมของนักแสดงทุกคนโดยเฉพาะซงจุงกิและอีซองมินที่มารับบทหลานและปู่ที่ต้องมาห้ามหันกันในเรื่องธุรกิจแล้ว จุดที่นับเป็นไฮไลท์ของเรื่องก็คือความเข้มข้นของบริบททางเศรษฐกิจและการเมืองของเกาหลีใต้ รวมไปถึงเรื่องราวครอบครัวและปมในเรื่อง ซึ่งอาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริง แม้ว่าต้นซีรีส์จะระบุว่าบุคคล องค์กร สถานที่และเหตุการณ์ในละคร ไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นจริงก็ตาม วันนี้ Series Society ก็เลยจะมาลองวิเคราะห์ให้ฟัง ว่าเรื่องจริงสุดดราม่าของครอบครัวแชบอลเรื่องไหน อาจจะซ่อนอยู่ในซีรีส์เรื่อง Reborn Rich บ้าง พอดแคสต์นี้มีการอ้างอิงบทความหลายบทความ ถ้าใครสนใจอยากอ่านเพิ่มเติมมีลิงก์อยู่ใน description นะคะ และเนื่องจากเป็นการวิเคราะห์เลยอาจจะมีเนื้อหาที่เปิดเผยในเรื่องบางส่วนด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าแม้จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องสมมุติ แต่ถ้าเกิดใครเคยติดตามเรื่องราวของกลุ่มแชบอลเกาหลีอยู่บ้าง อาจจะคุ้นๆกับตัวละครและปัญหาที่พวกเขาเจอ ซึ่งชวนให้นึกถึงผู้บริหารของบริษัทแถวหน้าในเกาหลีและลูกหลานของพวกเขาอีกหลายคน คนแรกคือประธานจินยังชอล เรื่องราวของประธานจินยังชอล มีหลายเรื่องที่ชวนให้นึกถึงประธานอีบยองชอล แห่งซัมซุง รวมถึงประวัติชีวิตที่มีความคล้ายกับประธานอีบยองชอลแบบแทบจะถอดแบบมา เช่นการเริ่มต้นชีวิตนักธุรกิจจากการทำกิจการโรงสีข้าวที่บ้านเกิด ก่อนที่จะย้ายไปแดกู และเริ่มกิจการขนส่งสินค้าและอสังหาริมทรัพย์ภายใต้ชื่อซัมซอง ที่หมายถึงดวงดาว3ดวง ที่คนไทยเรียกกันว่าซัมซุงเนี่ยแหละค่ะ แต่โชคร้ายที่ธุรกิจเจ๊งเพราะว่าสถานการณ์ credit crunch ที่มีผลมาจากการที่ญี่ปุ่นรุกรานแมนจูเรีย แต่หลังจากนั้นเขาก็กลับมาสู้ต่อด้วยการเพิ่มธุรกิจนำเข้าส่งออกให้กับซัมซุงจนกลายเป็น Samsung Trading Company ที่เติบโตท่ามกลางความปั่นป่วนของสถานการณ์ทางการเมืองในคาบสมุทรเกาหลี คล้ายกับจินยังชอลในเรื่องที่ค้าข้าว ใช้รถบรรทุกขยายตลาดก่อนที่จะโดนบีบให้สละสิทธิ์ในสมัยรัฐประหารในปี 1961 นอกจากซัมซุงแล้วประธานอีบยองชอลเนี่ยก็มีธุรกิจและผลงานอีกมากมาย อย่างเช่นการตั้งกิจการโรงน้ำตาลเชอิล ที่ในภายหลังในแยกตัวกลายมาเป็นบริษัท CJ E&M ซึ่งเป็นบริษัทบันเทิงในปัจจุบัน นอกจากนี้ความเหมือนของประธานจินในเรื่องกับประธานอีบยองชอลเนี่ยก็ยังมีการต่อสู้และการประสบความสำเร็จในธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงงานอดิเรกของเขาอย่างการสะสมงานศิลปะ เพราะประธานอีบยองชอลเนี่ยมีคอลเลกชันและงานศิลปะและของสะสมอีกมากมาย และส่งต่อความรักในศิลปะให้กับอีกอนฮีลูกชายคนที่ 3 ที่กลายมาเป็นผู้บริหารซัมซุงในเวลาต่อมา โดยหนึ่งในงานที่ครอบครัวของอีกอนฮีบริจาคให้กับ National Museum of Korea ภายหลังอีกอนฮีเสียชีวิตเนี่ยก็มีแจกันที่หน้าตาคล้ายๆกับแจกันที่แต่งในเรื่องอีกด้วย แต่หากดูให้ลึกลงไป นอกจากชีวิตของประธานอีบยองชอลจากทางฝั่งซัมซุง ในตัวละครจินยังชอลเนี่ยยังมีชีวิตของประธานซองจูยองผู้ก่อตั้งฮุนไดมาผสมอยู่ด้วย เพราะถึงแม้ซัมซุงจะเคยมีกิจการรถยนต์และเคยพยายามเทคโอเวอร์เกียร์ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากประธานอีบยองชอลเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด แต่บริษัทที่เทคโอเวอร์ได้สำเร็จเหมือนในเรื่องก็คือฮยอนแดหรือฮุนไดนั่นเอง เพราะนอกจากชีวิตของประธานซองจูยองจะเริ่มต้นคล้ายๆกันด้วยการเป็นเจ้าของธุรกิจครั้งแรกจากการทำร้านขายข้าวที่ถูกบีบให้ปิดกิจการช่วงญี่ปุ่นเข้ายึดครองแล้ว ยังมีรายละเอียดที่ดูคล้ายกันอย่างเช่น ความสนใจในรถยนต์เพราะหลังเกาหลีได้เป็นไทยเขาก็ก่อตั้งอู่ซ่อมรถ อีกอย่างคือการสร้างตัวและประสบความสำเร็จอย่างสูงในการทำงานด้านก่อสร้างเหมือนในเรื่องที่ประธานจินยังชอมีบริษัทก่อสร้างที่รับงานทั้งในและนอกประเทศฮุนไดเองก็ได้งานโครงการใหญ่ทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงตะวันออกกลาง ไปจนถึงงานต่อเรือและการสร้างถนนในประเทศที่ทำให้เขารู้ว่าถ้าเปรียบประเทศเป็นร่างกาย ถนนก็เหมือนเส้นเลือด รถยนต์ก็เปรียบได้ดั่งเลือดที่ไหลผ่านทำให้เขาก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์นับตั้งแต่นั้น นอกจากนี้บทความจาก The Guardian ยังเผยว่าจองจูยองเนี่ยเป็นคนหัวเก่า ทำงานหนักและคาดหวังให้ทุกคนในครอบครัวทำเช่นเดียวกัน เกลียดสหภาพแรงงาน แล้วก็อารมณ์ร้อน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คล้ายกับประธานจินในเรื่องนั่นเอง ด้านลูกชายคนโตจินยองกีในเรื่องเนี่ยตัวละครนี้ก็มีหลายอย่างที่ชวนให้นึกถึงอีกอนฮีลูกชายคนที่ 3 ของอีบยองชอลผู้ก่อตั้งซัมซุงที่ภายหลังได้เป็นประธานซัมซุงต่อจากพ่อทั้งการโดนคดีแต่หลุดมาได้สุดท้ายก็แค่รอลงอาญาเป็นโรคหัวใจจนอยู่ในโคม่าอย่างยาวนานแต่ที่ต่างกันกับจินยองกีในเรื่องก็คืออีกอนฮีไม่ได้แต่งงานกับลูกสาวเจ้าพ่อเงินกู้แต่แต่งงานกับฮงราฮีลูกสาวประธานหนังสือพิมพ์จุงอังอิลโบจบการศึกษาด้านศิลปะประยุกต์และได้กลายมาเป็นผู้อำนวยการของโฮอัมอาร์ตมิวเซียมก่อนจะมาก่อตั้งลีอึมซัมซุงมิวเซียมออฟอาร์ตในภายหลังซึ่งดูคล้ายกับชีวิตของโมฮยอนมินภรรยาของจินซังจุนลูกชายของจินยองกีในเรื่องนั่นเองแต่จุดจบของตัวละครจินยองกีเนี่ยก็ต้องรอดูกันว่าจะอยู่ในโคม่าและเสียชีวิตในภายหลังเหมือนกับอีกอนฮีตัวจริงหรือเปล่า ส่วนลูกสาวคนเดียวจินฮวายองถ้าพูดถึงผู้บริหารธุรกิจห้างสรรพสินค้าที่เป็นลูกสาวของผู้ก่อตั้งอาจจะนึกถึงอีมยองฮีผู้บริหารชินเซเกกรุ๊ปลูกสาวคนเล็กของอีมยองชอก็ได้แต่ถ้ากล่าวถึงผู้บริหารหญิงที่แต่งงานกับผู้ชายที่ฐานะต่างกันเหมือนที่จินฮวายองในเรื่องแต่งงานกับนายกชเวที่โตมาแบบยากจนและเคยมาหาค่าเทอมด้วยการทำงานในบ้านจะนึกถึงใครไปไม่ได้นอกจากอีบูจินหญิงเก่งผู้บริหารเครือโรงแรมชินลาลูกสาวคนเล็กของอีกอนฮีผู้เคยแต่งงานกับอิมอูแจบอดี้การ์ดของอีกอนฮีที่เป็นที่รู้จักในฐานะนายซินเดอเรลล่าของเกาหลีและแม้อิมอูแจเนี่ยจะได้เข้าไปทำงานในซัมซุงต่างกับลูกเขยชเวที่เป็นอัยการแต่สิ่งที่ทั้งสองคนต้องทำเหมือนกันก็คือการพิสูจน์ตัวเองโดยอิมอูแจเนี่ยต้องบินไปเรียนต่อที่ MIT โดยที่เขาเองไม่รู้ภาษาอังกฤษแม้แต่คำเดียวซึ่งทำให้เขาเป็นทุกข์จนเกือบฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายเขาก็เรียนจบด้านการบริหารและรับตำแหน่งในซัมซุงจนกระทั่งอีบูจินยื่นเรื่องหย่าในปี 2012 แต่นิสัยอารมณ์ร้อนของจินฮวายองดูเหมือนจะไม่ได้รับแรงบันดาลใจจากอีบูจินที่มีชื่อเสียงเรื่องความใจกว้างแต่อาจจะมาจาก Korean Air ที่มีวีรกรรมวินถั่วเมื่อปี 2014 เมื่อเฮเธอร์โชลูกสาวประธานและรองประธานของ Korean Air เกรี้ยวกราดใส่พนักงานต้อนรับ ทำร้ายร่างกายและไล่พนักงานลงจากเครื่อง ทำให้ทั้ง flight เนี่ยต้อง delay แค่เพราะว่าแอร์เสิร์ฟถั่วในถุงให้เธอแทนที่จะเป็นถ้วย porcelain สุดท้ายเฮเธอร์โชต้องลาออกจากตำแหน่ง แล้วก็ติดคุกไปหลายเดือน พร้อมกับจ่ายค่าปรับก้อนใหญ่จากเหตุการณ์นี้ แต่ยังไม่จบเพราะหลังจากนั้นน้องสาวของเธอก็โดนพ่อปลดจากตำแหน่งในบริษัทพร้อมพี่สาว เพราะว่าเอมิลี่โชด่าทอและเอาน้ำสาดหน้าพนักงานฝ่ายการตลาดทำให้คนนึกถึงเหตุการณ์วีนถั่วขึ้นมาอีก ซึ่งในอีกทางหนึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงกับตัวจินซังจุนในเรื่องที่ชอบใช้ความรุนแรง และเอากาแฟราดหัวพระเอกในเรื่องได้เหมือนกัน ด้านลูกชายผู้ลงทุนในธุรกิจบันเทิงอย่างจินยุนกี ก็น่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากมิกกี้ลีหลานสาวผู้ก่อตั้งซัมซุงผู้บริหารของ CJ ENM ที่หลงใหลในภาพยนตร์และคอยสนับสนุนตลอดมาจนกระทั่งภาพยนตร์ Parasite ที่เธอร่วมอำนวยการสร้างได้รับรางวัลไปทั่วโลก แต่ที่จริงก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากหลาย ๆ บริษัทเหมือนกัน เพราะว่ากลุ่มแชบอลที่มีการลงทุนกับอุตสาหกรรมบันเทิงนั้นมีอยู่หลายบริษัทไม่ว่าจะเป็นซัมซุง ลอตเต้หรือโอไรออน นอกจากนี้หนึ่งในแรงบันดาลใจหลังตัวละครจินยุนกีเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างจองยงจิน ลูกชายของอีมยองฮีผู้บริหารชินเซเก เครือห้างสรรพสินค้าใหญ่ ที่แต่งงานกับดาราสาวอดีตเจ้าของตำแหน่งรองมิส Korea อย่างโกฮยอนจอง ในปี 1995 ก่อนที่จะหย่าขาดกัน เหมือนกับที่จินยุนกีหย่ากับอีแฮอินในเรื่อง โดยสิทธิ์ในการดูแลลูกนั้นตกอยู่กับฝ่ายชาย และหน้าของโกฮยอนจองก็ไม่เคยปรากฏในห้างชินเซเกอีกเลย โดยมีข่าวลือว่าเธอนั้นโดนรังเกียจเพราะว่าเป็นนักแสดง และไม่มีความรู้ด้านภาษาต่างประเทศ โดยครอบครัวของจองยงจินนั้นจะพูดเป็นภาษาอังกฤษต่อหน้าเธอเพราะเธอไม่เข้าใจภาษา แต่เมื่อเธอเริ่มเข้าใจภาษาอังกฤษ พวกเขาก็เปลี่ยนไปพูดฝรั่งเศสแทน ถึงแม้โกฮยอนจองได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่องนี้ในภายหลัง แต่ดูเหมือนความสัมพันธ์ของเขาก็ไม่ได้ราบรื่นมากนัก เพราะดูเหมือนโกฮยอนจองจะไม่ได้พบหน้าลูกสักเท่าไหร่ เพราะเธอเคยกล่าวว่าหนึ่งในสาเหตุที่เธอรับงานแสดงก็เพื่อให้ลูกๆได้เห็นหน้าเธอผ่านโทรทัศน์ นอกจากตัวละครที่สามารถเชื่อมโยงมาสู่บุคคลจริงได้แล้ว Reborn Rich ยังโดดเด่นด้วยการใส่เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจเกาหลีใต้ในแต่ละยุค และบทบาทของแชบอลในนั้น ทั้งเรื่องดีๆ อย่างเช่นการบริจาคทองเพื่อสู้กับวิกฤต IMF ไปจนถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ชมเข้าใจขอบเขตอันเกือบจะไม่มีขีดจำกัดของอำนาจที่แชบอลมี พล็อตของ Reborn Rich ที่คนธรรมดากลับชาติมาเกิดใหม่เป็นลูกหลานเศรษฐี จึงคล้ายเป็นการเสียดสีไปด้วย ว่าหากจะหลุดพ้นจากการทำงานขายวิญญาณเยี่ยงทาสเหมือนที่ยุนฮยอนอูเคยเป็น ทางเดียวที่มีคือการเกิดใหม่ในครอบครัวเศรษฐี และในขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นว่า หากคนธรรมดาได้รับโอกาสเดียวกับที่แชบอลได้รับ เขาอาจจะสร้างปาฏิหาริย์ทางธุรกิจ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศได้ ไม่ต่างกับที่จินโดจุน สร้าง Miracle ขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง ฝากติดตามรายการ Series Society ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวหลังซีรีส์ภาพยนตร์และความบันเทิงที่เชื่อมโยงสู่ชีวิตจริง กับอายวาดฝันคุณาวงศ์นะคะ ถ้าใครอยากฟังเกร็ดความรู้จากซีรีส์หรือภาพยนตร์เรื่องไหน ฝากความคิดเห็นไว้ได้ทางด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today